สวัสดีค่ะ ชื่อทิพวรรณโกศล รหัสนิสิต 6321610011 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุภตาด้วงเพิง รหัสนิสิต 6321610194 ค่ะ วันนี้พวกเราก็จะมานำเสนอเรื่อง SonarQube ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อทิพวรรณโกศล รหัสนิสิต 6321610011 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุภตาดวงเพิง รหัสนิสิต 6321610194 ค่ะ วันนี้พวกเราก็จะมานำเสนอเรื่อง SonarQube ค่ะ
SonarQube นะคะ จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้สามารถตรวจสอบคุณภาพของโค้ด ภาษาโปรแกรม ตรวจสอบปัญหา และก็ข้อผิดพลาดต่างๆ ค่ะ รวมทั้งมีการแนะนำเพื่อปรับปรุงโค้ดให้มีคุณภาพยิ่งขึ้นค่ะ สามารถบอกแนวโน้มเรื่องคุณภาพของโค้ดว่ากำลังดีขึ้นหรือว่ากำลังแย่ลงค่ะ แล้วก็จะแสดงผลข้อมูลต่างๆ ผ่านหน้าเว็บไซต์ในรูปแบบที่หลากหลายค่ะ SonarQube ทำอะไรได้บ้าง SonarQube <laughs> SonarQube ทำอะไรได้บ้าง ตรวจสอบบั๊ก ค้นหา code smell Code smell ก็คือโค้ดที่ไม่ได้ทำงานผิดพลาด แต่ว่าเราสามารถปรับปรุงให้ดีขึ้นได้ค่ะ ค้นหา vulnerability ก็คือช่องโหว่หรือว่าสิ่งที่อาจทำให้เกิดปัญหา สามารถทำงานร่วมกับ Automation Tool ได้ แล้วก็รองรับภาษาต่างๆ ได้มากกว่า แล้วก็รองรับภาษาต่างๆ ได้มากกว่า 25 ภาษาค่ะ ฟีเจอร์หลักของ SonarQube แบ่งได้ 4 รูปแบบ 1. Static Code Analysis จะใช้ในการวิเคราะห์โค้ดแล้วก็ตรวจสอบปัญหาในโค้ดค่ะ เช่น ข้อผิดพลาดในโค้ด บั๊กหรือว่า code smell เอาใหม่ดีกว่า ฟีเจอร์หลักของ SonarQube นะคะ แบ่งได้ 4 รูปแบบก็คือ 1. Static Code Analysis ใช้ในการวิเคราะห์โค้ดแล้วก็ตรวจสอบปัญหาในโค้ด เช่น ข้อผิดพลาดในโค้ด บั๊กหรือว่า code smell เพื่อให้ทีมพัฒนารับรู้แล้วก็แก้ไขปัญหาได้ตั้งแต่ก่อนการทดสอบแล้วก็ปรับปรุงคุณภาพของโค้ดค่ะ 2. Code Coverage ช่วยให้ทีมพัฒนาสามารถตรวจสอบว่าโค้ดถูกทดสอบในส่วนใดของโปรแกรม และเพื่อเพิ่มความมั่นใจในคุณภาพของการทดสอบค่ะ 3. Code Duplication ก็คือจะตรวจสอบแล้วก็รายงานรหัสที่ซ้ำกันในโปรแกรมได้ เมื่อพบรหัสที่ซ้ำกัน ทีมพัฒนาสามารถรวมรหัสที่ซ้ำกันเพื่อลดความซับซ้อนแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการบำรุงรักษาและก็พัฒนาโค้ดค่ะ 4. Security Vulnerability ตรวจสอบและรายงานช่องโหว่ทางความปลอดภัยในโค้ดได้ค่ะ โดยตรวจสอบการใช้งานโค้ดที่เป็นภัยต่อความปลอดภัย เช่น ช่องโหว่ XSS SQL Injection ค่ะ SonarQube จะมีอยู่ 4 rule type นะคะ อันแรกก็คือ Code Smell จะเกี่ยวข้องในเรื่องของ Maintenance Related ค่ะ ก็คือโค้ดที่เราต้องพิจารณา โค้ดที่เราต้องพิจารณาอาจจะไม่ใช่บั๊กแต่เราต้องไปรีวิวว่าโค้ดถูกต้องตาม Quality Principle หรือไม่ ไม่เช่นนั้นอาจทำให้เกิดการ dev ช้าหรือว่ามีความเสี่ยงในอนาคตค่ะ ต่อมาบั๊กจะเกี่ยวกับในเรื่องของ Reality Related Issue ก็คือโค้ดผิดต้องได้รับการแก้ไขค่ะ Vulnerability ก็คือช่องโหว่ ซึ่งช่องโหว่มีรายงานที่แสดงใน OWASP Top 10 ด้วยค่ะ แล้วก็สุดท้ายเรื่องของ Security Hotspot ก็คือเป็นเรื่องของ Security Sensitive กูเริ่มมาทันนี้ไหม และสุดท้ายเรื่องของ Security Hotspot ก็คือเป็นเรื่องของ Security Sensitive อาจจะเป็น Weak Algorithm API การ Connect Database ซึ่ง Security Hotspot อาจไม่ใช่ Vulnerability แต่ต้องรีวิวเป็นสิ่งที่ต้องมีการรีวิวค่ะ ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ต้องแก้ไขทันทีถ้าเจอก็คือมีบั๊กกับ vulnerability ค่ะ ประโยชน์ของ SonarQube จะช่วยให้ทำงานร่วมกับ CI/CD เพื่อวิเคราะห์คุณภาพของซอฟต์แวร์ในทุกขั้นตอนของการพัฒนา ซึ่งจะทำให้ทีมพัฒนาซอฟต์แวร์ตรวจจับและก็แก้ไขข้อบกพร่องได้อย่างรวดเร็วค่ะ และก็ปรับขนาดให้เข้ากับความต้องการของโครงการซอฟต์แวร์ได้ทุกขนาด ไม่ว่าจะเป็นโครงการเล็กๆหรือว่าโครงการที่มีทีมพัฒนาหลายคนค่ะ SonarQube แบ่งออกเป็น 3 ผลิตภัณฑ์นะคะ ก็คือ 1 Sonar Cloud จะเป็น service บน Cloud 2 SonarLint จะเป็น plugin ที่ลงบน IDE ต่างๆ ค่ะ เช่น VS Code Eclipse เป็นต้น 3 SonarQube เป็นซอฟต์แวร์ที่ต้อง install บนเซิร์ฟเวอร์ค่ะ ซึ่งเราจะใช้ SonarQube ในการทดสอบในลำดับถัดไปค่ะ
ค่ะ การเริ่มต้นเข้าใช้งานนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ของตัว SonarQube นะคะ เพื่อทำการดาวน์โหลดตัวSonarQube นะคะ โดยตัวที่เราทดลองเนี่ยจะเป็นตัวเวอร์ชัน8.9.10 นะคะ ขั้นตอนที่ 2 ค่ะ เราจะได้ไฟล์ zip จากการดาวน์โหลดนะคะ เราก็จะทำการ extract ไฟล์ไว้ที่ drive C ค่ะ หรือว่าไดรฟ์อื่นก็ได้ค่ะ 3 ค่ะ เราก็จะทำการติดตั้งตัว JDK นะคะของ Java โดยในการสาธิตเราจะใช้ JDK นะคะเวอร์ชัน11.0.13 ค่ะ เพื่อใช้ในการรันตัว SonarQube นะคะ 4 ค่ะ เราก็จะไปที่ directory ที่อยู่ของ Java นะคะ จากนั้นก็คัดลอก path ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนที่ 4 นะคะ เดี๋ยวสาธิตให้ดูเป็นขั้นตอนถัดไปค่ะ กูหาที่ไม่ชอบเลยทำมากปะตั้งแต่เริ่มเลยปะเหรองั้นเดี๋ยวเปลี่ยนมาใช้ไหมจะ stop ก่อนก็ได้